ตอนนี้นะคะเราก็ว้ามาอยู่ที่ ชนบทเขาใหญ่คาเฟ่ค่ะ อยากจะบอกว่าร้านนี้นะคะพิกัดง่ายมากคืออยู่ติดถนนใหญ่ตรงเส้นหลักของเขาใหญ่เลยนะคะ มาข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลย บรรยากาศรอบนอกของบริเวณโรงแรมนะคะ ห้องอาหาร outdoor ดีมาก ถัดจากห้องอาหารนะคะ ก็เดินมาเป็นทางกลับห้อง ก็จะเป็นวิวของในส่วนสระว่ายน้ำตรงพูลตรงนี้นะคะ จะมีพูล เดี๋ยวจะพาไปเดินชมนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพูลจริงๆแล้วมันจะมี บาร์ตรงนั้น แต่ว่าช่วงนี้เป็นโควิดเขาก็ยังไม่เปิดใช้บริการนะคะ ส่วนห้องเราจะเป็นวิวตรงประมาณนี้มองลงมาก็จะเห็นพูลตรงนี้เลย ธรรมชาติดีมาก ใช่ข้างบนก็มีพูลนะคะ มีพูลสองที่คือ พูลข้างบนตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ไปดูไหมล่ะ